ต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่ช่วงของรอบรั้วตลาดทุนไทยนะครับและในวันนี้นะฮะเราก็ยังคงเกาะติดประเด็นเดิมซึ่งก็คือโครงการ Young Financial Star Competition สองพันสิบสี่ นะครับและในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันถึงผู้ที่ได้รับรางวัลหรือตัวแทนผู้ได้รับรางวัล PTT CSR Star Team นะฮะที่สุดแห่งนักวางแผนการเงินรุ่นใหม่หัวใจ ซี เอส อาร์ ครับและในวันนี้เรามาพูดคุยกันครับกับนางสาวหทัยรัตน์เวชปัญญาวงศ์หรือว่าน้องภานะครับมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับน้องภาสวัสดีครับก่อนอื่นสอบถามด้วยดีกว่าว่าเข้าโครงการนี้มาเนี่ยตัดสินใจยังไงคิดว่ายังไงถึงได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
ค่ะคือเหมือนกับว่าตอนแรกพาเรียนอยู่ทางด้านสายการเงินอยู่แล้วอะค่ะ
อาครับ
แล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นที่ตัดสินใจว่าจะสมัครเข้าร่วมโครงการคือเราอยู่ปีสาม
อืม
เรารู้สึกว่าอยากจะอยากจะ มีแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องสายการสายการเงินนะคะแล้วก็อยากจะรู้จักช่องทางในการทำประกอบอาชีพในสายการเงินมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็เลยในเด็กการเงินส่วนใหญ่เขาจะรู้จักโครงการ Young Financial Star ดีค่ะว่าเหมือนกับเป็นโครงการแนวหน้าเลยในเรื่องของ เอ่อการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุน หนูก็เลยตัดสินใจว่าจะสมัครโครงการนี้อะค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืมก็ชอบอย่างงี้นะแล้วเข้ามาร่วมตั้งแต่ที่ปีที่แล้วใช่ไหมครับที่มาร่วมแข่งขันไปในโครงการนี้เอ่อคิดว่าประสบการณ์ที่ได้รับหรือประทับใจอะไรบ้างกับโครงการนี้มากที่สุด
เหตุผลนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคือโครงการ YFS สองพันสิบสี่ ที่หนูเข้าร่วมนะคะคือหนูประทับใจหลายอย่างมากค่ะแต่คือถ้าพูดที่พูดแบบสรุปที่หนูได้นะคะคือหลังจากที่หนูจบจากโครงการนี้ไปหนูรู้สึกว่าหนูได้ความพยายามได้ความรู้แล้วก็ได้เพื่อนนะคะคือเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยเวลาเราเข้ามาร่วมในโครงการนะคะเขาก็จะมีการแบบมอบหมายงานให้เราทำ
อา อืม อืม ครับ
คืองานที่เราได้ได้เจอเนี่ยจะมีทั้งงานเดี่ยวและทั้งงานกลุ่มซึ่งแบบเป็นงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนตอนแรกเราก็จะรู้สึกเอ้ยงานมันใหญ่เกินไปเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพอเราเข้ามาแล้วเราก็ต้องทำให้ถึงที่สุดพอทำไปมันก็เหมือนกับเป็นการฝึกใจเราให้แบบ
อืม อืม อืม
ให้เข้มแข็งไปด้วยอดทนไปด้วยแล้วยิ่งทำก็ยิ่งรู้ยิ่งทำก็ยิ่งรู้อะค่ะแล้วพอตอนอยู่ในโครงการเนี่ยเพื่อนๆที่ร่วมโครงการเขาก็จะแบบเอาข้อมูลมาแชร์กันมาแบ่งกันนะคะก็เลยแบบได้เพื่อนไปด้วยที่แบบสนใจในเรื่องเดียวกันนะคะ
อืม อืม ครับ อืมก็ถือว่าได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะจากที่เรานอกจากเรียนทีนี้เนี่ยคิดว่าตอนที่เราได้รับรางวัล
ใช่
PTT CSR Star Team เนี่ย คุณสมบัติที่ดีของนักการแผนการเงินรุ่นเนี้ยของ ซี เอส อาร์ เนี่ยคืออะไรอะครับ
ค่ะสำหรับ ซี เอส อาร์ หรือว่า Corporate Social Responsibility นะคะ
อ่า responsibility
คือความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะถ้าสมมติเป็นเรื่องของการผลิตเบื้องต้นก็จะมีพวกความรับผิดชอบต่อสังคมผลิตให้ทำการผลิตให้ไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชน
อืม อืมครับ
ถ้าในด้านของนักการเงินนะคะหนูคิดว่าคุณสมบัติสำคัญของนักการเงินนะคะที่เกี่ยวข้องกับ ซี เอส อาร์ ก็คือเป็นความซื่อสัตย์อะค่ะ
อืม
ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของเราแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าค่ะคือซื่อสัตย์ในหน้าที่ของเราคือประกอบหน้าที่ของเราให้ถูกต้องแล้วก็ถูกต้องตามจรรยาบรรณของเราอะค่ะ
อืม อืม
ก็จะถ้านักการเงินดีระบบการเงินก็จะดีส่งผลให้เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจภาพรวมอะค่ะดีประเทศชาติก็จะพัฒนาไปได้อย่างมีเสถียรภาพแล้วก็ยั่งยืนนะคะ
อืม ครับ ยั่งยืน ครับ สุดท้ายแล้วอยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆนิดหนึ่งว่าโครงการนี้ดียังไงแล้วถ้าอยากจะสมัครเนี่ย มีต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไหมหรือว่าลองลองเชิญชวนเพื่อนๆดูดีกว่านะครับ
ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะมาสมัครโครงการ Young Financial Star กันนะคะเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นการเปิดมุมมองใหม่ให้กับให้กับเอ่อเราที่มีความสนใจทางด้านการเงินการลงทุนนะคะโดยเป็นการให้มุมมองใหม่กับเราเนี่ยจากวิทยากรที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงนะคะแล้วก็มาที่นี่เนี่ย
อืม
ไม่ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเอ่ออยู่เรียนหรือว่าศึกษาอยู่ในสายการเงินเท่านั้นนะคะขอแค่มีความสนใจในเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยมาสมัครเนี่ยก็เหมือนกับเราจะได้ทั้งความรู้ใหม่จากวิทยากรที่เชี่ยวชาญแล้วก็ได้แบบแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนที่เขามีความสนใจ ในเรื่องเดียวกันเหมือนกับว่าเขาเข้าโครงการนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้ง
ในเรื่องนี้ด้วย
ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้เพื่อนที่ดีกลับไปด้วยค่ะ
อืมได้ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมและนี่คืออีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ทางตลาดหลักทรัพย์ได้จัดขึ้นนะครับ Young Financial Star Competition สองพันสิบห้า นั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในทางเว็บไซต์ของ ที เอส ไอ นะครับคุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของช่วงรอบรั้วตลาดทุนไทยเรื่องราวของตลาดทุนที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ